แต่ว่าของเขาอยู่พุ่น
ว้าว
อยู่ไหน
ผู้บ่าวสุดดำมาแล้ว
จะสิไปจังไหนท่านเนี่ยตะกี้
อืม
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับทุกวินาทีของพี่น้องมีค่าด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
สุดดำสไปแดงวะเนี่ย วันนี้อยู่ตลาดกินซ่ารังสิตนะจ๊ะทุกคน
แปด ปี แปด ฤดูกาลกับผลงานคุณภาพรับใช้พี่น้องแฟนๆกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยพี่น้องเขามีความสุขหลายๆครับ
จะไปเกี้ยงน้องเขา ช่วงนี้กินข้าวแซ่บนาไข่ เมื่อคืนนี่อดบ่ได้ไอ้มาต้มมาม่านี่น่ะ
มาแล้ว มันมาจ้าป้าเสียงกรีดอาหาร
สวัสดีครับ หน้าเวทีเสียงดังๆเลยพ่อครับ ใจกันลอยมากเลยเด้อ